การเดินทางแห่งความหลงใหล Ride Passion วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดซับคอมแพคที่กำลังได้รับความนิยมและกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนรอคอยการเปิดตัวมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ Hyundai Kona รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่เพิ่งเผยโฉมไปเมื่อไม่นานมานี้ รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความทันสมัย ความสปอร์ต ความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ครบครันในราคาที่จับต้องได้ รวมไปถึงการรักษามาตรฐานด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่สูงขึ้นฮุนไดได้พัฒนารุ่นโคนาตั้งแต่เจเนอเรชันแรกจนถึงวันนี้ รุ่นใหม่ปี 2026 นี้ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและฟังก์ชันการใช้งาน Hyundai Kona ปี 2026 มากับดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายภายนอกดูเฉียบคมและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูมีมิติพร้อมกับไฟหน้าเลดที่เรียวยาวบางเฉียบเชื่อมต่อกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีลวดลายเฉพาะสไตล์ parametric dynamic ที่เป็นเอกลักษณ์ของฮุนไดรุ่นใหม่ๆทำให้ภาพลักษณ์ของรถดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้ามีการปรับรูปทรงให้ดุดันกว่าเดิม เสริมด้วยช่องดักลมที่ช่วยในเรื่องการระบายความร้อนและอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้เส้นสายมีความต่อเนื่อง ล้ออัลลอยขนาด 18 และ 19 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบ Horizon Lamp ที่ยาวเต็มความกว้างของตัวรถเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน ในส่วนของขนาดมิติรถ Hyundai Kona ปี 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขึ้นยาวขึ้น และมีฐานล้อที่ยาวกว่ารุ่นก่อน ส่งผลให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากขึ้น เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ความสูงจากพื้นก็ยังคงตอบโจทย์การเป็น SUV ที่สามารถลุยได้ในหลากหลายสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองถนนต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งเส้นทางที่ขรุขระเล็กน้อย ห้องโดยสารภายในของ Hyundai Kona ปี 2026 มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เช่นกัน คอนเซปต์การออกแบบภายในเน้นความมินิมอลและความทันสมัย โดยแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้เรียบหรู ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบให้กระชับสรีระและหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียม เพิ่มความนุ่มสบายในการนั่งนานๆ แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment อีก 12.3 นิ้วเชื่อมต่อกันเป็นแบบ panoramic display ทำให้ดูหรูหราและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมฟังก์ชันการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ OTA ทำให้ผู้ใช้สามารถรับฟีเจอร์ใหม่ๆได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ระบบเสียงภายในก็ถูกปรับจูนใหม่ให้คมชัด มีมิติด้วยลำโพงจากแบรนด์ชั้นนำ เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทาง ระบบแอร์เป็นแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง การจัดเก็บสัมภาระในโคนารุ่นใหม่นี้สามารถบรรทุกกระเป๋าเดินทางหลายใบได้อย่างสบาย และยังมีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ รอบคันเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ในด้านสมรรถนะ Hyundai Kona ปี 2026 มีทางเลือกขุมพลังที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ไฮบริดและเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบหรือ EV โดยเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังแรงม้าประมาณ 190 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 7 สปีดช่วยให้การขับขี่สนุกสนานและตอบสนองรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรแบบ NA ที่ให้กำลังประมาณ 150 แรงม้าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความทนทานและการใช้งานทั่วไป สำหรับรุ่นไฮบริด Hyundai ได้ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 141 แรงม้าระบบนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากประหยัดน้ำมันแต่ยังคงมีสมรรถนะเพียงพอในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ส่วนในเวอร์ชัน EV หรือไฟฟ้าล้วนถือว่าเป็นไฮไลท์ของโคนาปี 2026 เพราะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 450 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาทีถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์อนาคตของยานยนต์พลังงานไฟฟ้าได้อย่างแท้จริง ระบบช่วงล่างและการควบคุมของ Hyundai Kona รุ่นใหม่นี้ถูกปรับจูนใหม่ให้เหมาะสมทั้งการใช้งานในเมืองและการขับทางไกล พวงมาลัยไฟฟ้ามีความแม่นยำช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งและความนุ่มนวลในการขับขี่ ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Hyundai Kona ปี 2026 จัดเต็มกับระบบ SmartSense ที่รวมเอาฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่หลากหลาย เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัตินอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้การจอดรถในที่แคบๆเป็นเรื่องง่ายขึ้น ฮุนไดยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อกับผู้ใช้งานด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ที่สามารถสั่งงานรถจากระยะไกลได้ เช่นการสตาร์ทรถการควบคุมระบบปรับอากาศการตรวจสอบสถานะรถรวมไปถึงการค้นหาตำแหน่งรถระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถ้าพูดถึงความแตกต่างของ Hyundai Kona ปี 2026 กับคู่แข่งในตลาดรถรุ่นนี้โดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ครบครันและราคาที่คาดว่าจะสามารถแข่งขันได้อย่างดีเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda HR-V Toyota Corolla Cross Mazda CX-30 และ Kia Seltos โดยเฉพาะในเวอร์ชัน EV ที่ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัด ฮุนไดยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้วัสดุรีไซเคิลในห้องโดยสาร เช่นหนังสังเคราะห์จากขวดพลาสติกรีไซเคิล พรมพื้นรถที่ทำจากเส้นใยรีไซเคิล และกระบวนการผลิตที่ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและการขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ยั่งยืน Hyundai Kona ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถ SUV ขนาดซับคอมแพคเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของวิสัยทัศน์ใหม่ในการออกแบบรถยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้คนในเมืองยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสปอร์ต ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อมองภาพรวมแล้วรถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งวัยรุ่นคนทำงานครอบครัวเล็กๆ หรือแม้กระทั่งคนที่อยากมีรถไฟฟ้าคันแรก เมื่อได้สัมผัสกับ Hyundai Kona ปี 2026 คุณจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เพียงรถสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมพาคุณไปทุกที่อย่างมั่นใจ Ride Passion จึงอยากบอกว่าหากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ครบเครื่องในทุกมิติโคนารุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม